สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ก็แม่น้อยสิมาอ่าไปเก็บขี้เหงื่ออยู่ข้างๆเรือนพี่น้องนี่เด้เพราะว่ามันรกแรงพี่น้องเอ้ยตื่นมาก็สิไปเก็บขี้เหงื่อหน้าบ้านอีกแล้วแล้วก็สิไปหาเฮ็ดของกินกินข้าวพี่น้องอ้าโธ่ไปเก็บขี้เหงื่อหน้าบ้านนี่พี่น้องเปลี่ยนกันเป็นมือกล้องเนาะแม่น้อยเนาะ
เออ อันหน้าห้องมันหน้าบ้านอ่ะบายดีจ้าพี่น้อง อันปล่อยรวมทางคณะบ้านเพิ่นให้อนามัยทางหน้าบ้านไผหน้าบ้านลาวพี่น้องนะพวกกระเด้อเนี่ย
พะ อีพ่อไปร่วมบ่
แม่นี่แหละรวม
จะไปตอนไหนแม่
เที่ยวไปโรงเรียนนั่นแหละ
อ๋อเพิ่นให้อ่าคณะบ้านเพิ่นให้เก็บอันอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้อง
แม่ให้เก็บอนามัย
อนามัยหน้าบ้านให้อันนั้น
ทุกหลังคาเฮือนเมียมาขัง
บ่ สิอนามัยข้างๆอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เฮือนมันแค่
กองจูดแถวนี้แหละเนาะนี่พี่น้องโอ้
ใกล้เฮือนเฮาพี่
โหพี่น้องขาว
เบิ่งที่เฮือนเฮาหันเบิ่งก่อนน่ะเอาเอาขาห้องก่อนนี่ขาห้องให้ตั้งแล้วเจ้าก็เงินอันยังเล็กขีบให้ไปพอนะ
เพราะว่า เก็บกองเมียนเด้อพี่น้องกองนี่ก็สิจูดจอบเบิ่งได้เพราะว่าลมย้านมันลาม
มาเอาถุงยางมาลูกหนีบหนีบใส่ถุงหนีบถุงใหญ่ๆอันผู้ผู้ถุงแดงๆยังใหญ่ๆฮะ
สบายดีพี่น้องมันมีอีกอันหนึ่งแต่กระโดด
เอาเอาแล้วหนีบนะ
อันหนึ่งแล้ว
นะเออพอดีใส่ถุงยางนะ
กระโถนอย่างเงี้ย
นี่หมดนี่ยาต้มยาสูบเออมันอยู่ข้างๆเพื่อนเฮาเฮาต้องอนามัยก่อนนี่เที่ยวหาถุงยางใหญ่ก่อน เออ
แรงหงทองน่ะเป็นตาหนาวแท้
ฮะ
แรงหงทองใส่เฮาน่ะเป็นตาหนาวแท้
หนาว
สาวอ้นเพิ่นกะ
หนาวเด้ ตอนแรกนี่เนาะ
ขาวๆนี่เก็บถึงหมดเลย
หนาวกับ แก๊สตั้งแต่ว่าแรกเลยหนาว
เป็นหวัด เจ็บคอเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้นอนบนพัดลมฮ้อนแฮงเลย
ลาหน้าคือไปเอายอดอันนี้มากินกับคนปลาดุกลูก
เออ แซ่บขนาดเลยพี่ยอดกระเดา
เอ้ยสิถ่ายคลิปนี่
ไปดิ
นี่นะยอดผักกระเดานี่นะ ไปไปไปที่รักที่รัก
อุ้ยยังหน้ามันใช่ป่ะ
เร็วเร็วเร็วที่รักไปไปไป
อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้กว่านี่แถมริมหัวเฮือน แม่น้อยเลยคันว่าเจ้าของดินเขาอันบ่มาอนามัยหั้นนะพี่ เฮาก็อยู่มอๆจักขี้เหงื่อมันปลิวมาแต่ไสแหน่มาแต่ยาแหน่เฮาก็ต้องได้เก็บเดี๋ยวเขาว่า เฮือนเฮาถิ่มไปนะพี่น้องเลย ให้ลูกสาวเก็บอะ น้องนัทสบายดีกล้องแล้วลูก
ตายแล้ว
สบายแล้วเพิ่นว่า หาถุงยางนี่เก็บฮุบใส่ฮุบใส่แล้วก็อันน่ะสิพากันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันหกริมหัวอันนี้ก็คือ เฮือนแม่น้อยนี่เด้อันนี้ก็ริมหัวเฮาเลยแบบว่าขี้ฝุ่นก็ ยังขี้เหงื่อก็เป็นกระด้างกระด้าวอยู่มันน่าเกลียดพี่น้องจ๋าเลยมาเฮ็ดมาอนามัยให้ดินเขาเลยซะ <laughs> เห็นอะไรก็ยังหม่อๆกันเนาะ มันอยู่หม่อกัน ไปเบิ่งเฮือนสาวอ้นเฮ็ดหยังกินเนาะเฮ็ดไปซังกินน่ะนะฮะ
ต้มปลาป่น
ต้มปลาดุกโอ๊ยโอ๊ยตายตายเตะสะดุด <laughs> วางกล้องล้ม <laughs>
สบายดีพี่น้องทุกคน
อากาศดีเนาะ
อากาศดี
มื้อนี้อากาศดีจ้ะมาจากพี่น้องเด้อเพิ่นก็เฮ็ด
มื้อแรงหนาวเลยพี่น้องเด้อหนาวเด้อ
หนาวบ่ เขาเว้าบ่ว่าสิหนาวนั่น
หนาวอีหลีแหละ
โอ้ยเอาอีกเลยเนาะเฮาบัดนี้เนาะ
หมดอยู่ในเฮือนพุ่นล่ะ
หมดอยู่ในเฮือนแล้วมื้อแลงนี่เฮานี่เนาะอ้นเนาะ
นั่นแหละ กาหน้าหาหน้าปีนหัวเลยเด้อโจนโจน
อือ มามามาข้ามมาเอานี่นะผักกะเดานี่นะ นี่เลยจ้า
หักเด้องานะมันบ่ได้แน่นเด้อกาหน้าเด้อ
พี่น้องมันก็กำลังออกดอก ผักกะเดาพี่น้อง
ตายโลดขาหักลงหันแล้วโลด
จอดอกอยู่อยู่ข้างเฮือนเฮาเนี่ย หักขมคักเลยได้นี่ฮะกกนี่ฮะ
คงขักบ่
เออแซ่บได้
เอาจักสี่หายอดก็พอเด้อคันเว้าแล้วนะ
บ่ต้องเอาได้ได้ได้ผู้เด้ผู้เอาหน้าขึ้น หน้าเอาสบายดีกล้องแน่น่ะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สิขึ้นเขาผักกะเดาเนาะ
เดี๋ยวหางาดอกก่อนเด้อ งาดอก
เอองามันดอกหักออกหักออกย่านเลย บ่าวหน้าก็สิขึ้นผักกะเดาเลยจ้ะพี่น้อง เออคนละมุม โอ้ใครอยู่ขายาวเนาะอ้นเนาะคือลิงเนาะ ขึ้นไว้อะนะ
หักมาจากประมาณกำหนึ่ง
พุ่นพุ่นพุ่นเฝ้าหน้าขึ้นพอดพุ่นเลยจ้ะพี่น้องพุ่น
เอาเอาหักเอาเป็นยอดแล้วเด็ดเอา
พุ่น เพิ่นขึ้นเอาผักกระเดาเด้อจ้า
เอาแล้วอย่ามาไต่พี่ได้ตก
เอาจะตาย ก็เฮากับไปเบิ่งอีน้องนัดขูดต่อเด้อจ้าเด้อ
ไอ้หน้า ไอ้หน้าขึ้นไปเอาอะไรเด้อพี่น้อง
เออ น้องนัทไปเก็บขี้เหี้ยต่อไปลูกไป
ขึ้นไปเอา ยอดอะยังก็
เออ ผักกระเดา
ผักกระเดาพี่น้อง
ย้อนผักกระเดา
แล้วเอิ้งเบิ่งเบิ่ง
บอกไปเก็บขี้เหี้ยป้าบัดนี้เฮาไป
ไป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 
สาวอ้นเรานั่นแหละไปเก็บขี้หยอกขี้เหี้ยต่อเด้อจ้าพี่น้องจ้าอ้าว
ถ่าย
ให้อันละไมมันอยู่ริมหัวเฮามันนั่นหกหกแห้งหลายนี่เดี๋ยวเขาว่าว่าเฮาถิ่มมาพี่น้องบ้านของดินก็เป็นเสี่ยวของอันแม่น้อยเองนี่แหละจ้าเก็บขี้เหงื่อแข่งกับเพลงเด้อเขาเปิดเพลงใส่แล้วพี่น้องจ้า
แม่ แม่
ขี้เหงื่อเฮาก็หลายก็ดอกพี่น้องเอ้ย
เก็บถิ่มเลยพี่น้อง
กุ้งก็ยืนกับน้องอานนท์อยู่พุ่นผู้ใด
น้องอานนท์ก็มาหลินน้ำพี่
จูดอ้าวเก็บลูกเก็บอยู่แก่เฮือนเฮาเลยนี่ถ้าเฮาบ่เก็บก็เนาะคนเนาะเนาะกุ้งเนาะเขาก็สิว่าเฮาแล้วถิ่มเนาะมันอยู่ใกล้เฮือนเฮามันก็น่าเกลียดเด้อจ้าพี่น้องเด้อมีแต่ขี้อัน
เก็บแล้วก็เสียไปจูดเด้อจ้า
แม่นเพิ่นเก็บแล้วก็สิพากันไปจูดบ่นี่หั่นน่ะพี่น้อง
แล้วก็เสียคงกินกินข้าวแล้วก็
เฮาก็เก็บเอามาโฮมไว้เด้อพี่น้องเลยโฮมไว้แล้วแล้วก็สิทำการจูดเด้อพี่น้องจ้าก็เก็บเก็บแสงแดดกำลังออกเนาะออกกำลังกายเลยเนาะน้องกุ้งเนาะออกกำลังกายยามมื้อเช้าเลยเด้อจ้าพี่น้องป้าพี่น้องเอ้ยหลายคักขี้เหงื่อขี้ยุงในแคมข้างน้องนัดเก็บเก็บขี้เหงื่อแข่งกับเสียงเพลงเด้อจ้าพี่น้องเฮานี่ก็แยกเฮ็ดสองกองจ้ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิอันทำการจูดแยกกันเฮ็ดสองกองงาไม้ในลูกงาไม้งาตอกนี่เก็บเอาหมดโลดสิให้มันเกลี้ยงเลยได้อใครแน่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่แถวริมหัวเฮือนเฮาเองเฮาต้องรู้จักอนามัยพาลูกออกให้งานเลยพี่น้องเอ้ยพาน้องนัดเฮ็ดเลยเอออันสีขอกสีขาวนั่นเขาเก็บมาลูกงาไม้งาตอกนั่นอันน่ะเอาพลอยไปกดกวดเด้ออันใบตองใบหยังหั่นนะว่ะน้องนัดเฮ็ดเฮ็ดซอยกับน้องนัดนี่จ้ะพี่น้องเพื่อนข้างๆเขาก็เปิดเพลงแล้วแม่น้อยก็เว้าแข่งกับเสียงเพลงเด้อจ้ากองนี่เขาก็จูดเด้อจ้าพี่น้องกองนี่เขาก็เริ่มการจูดแล้วจ้าเพื่อให้มันอันน่ะไปพี่น้องเอ้ยหลายแท้ขี้เหงื่อน้องนัดก็กวดกวดใส่กันนั้นกองหนึ่งนี่ก็เริ่มจูดแล้วพี่น้องเหลืออีกในแจ้นี่แหละจ้ะพี่น้องมันก็คือว่ามันก็ยังหลายอยู่เนาะน้องนัดเนาะในลูกในตีนน่ะลูก เบาบางขึ้นเด้พี่น้องเอ้ยไข้แน่เลยเด้น่ะเด้มันก็อยากไข้แน่แล้วนะ
เอออันนี้กาแม่น้อยก็กวาดไปเลยเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จูดคักแน่เลยจ้ามันก็ลุกแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย อ่ากล้องต้นน่ะกะ
ไปถ่ายใกล้ๆ
กล้องต้นน่ะกะมันก็อันนั้นแหละพี่น้องมันก็ก็สิดับแหละเพราะว่ามันเบิดแล้วกล้องนี่ก็
ถ่ายแล้วลูก
เรียบร้อยบัดนี้นะ กวาดไปกวาดไปแม่น้อย กวาดไปใส่แล้วควันพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนฮ้อน อ้าเถอะ อันขึ้นกกไม้นี่กะผักกะเดาบ่แม่สะอ้นเพิ่นกะ แบ่งให้พี่น้องเอ้ย สองกำพุ่นแหละหลายเติบเด้พี่น้อง อันไอ้กุ้งกุ้งเบาลาวกะ
ลมมันมาพี่นัดมา
นั่งลิ้นเด้อพี่น้อง <laughs> แล้วเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิไปแล้วบัดนี้
พี่น้องจ้าสะอาดสะอ้างเลี่ยนละอาดแล้ววันนี้บ่มีขี้เหงื่อแล้วจ้ะพี่น้องแถวริมหัวเฮากันนี่เด้เบิ่งสะอาดงามตาเลยจ้าเฮาก็ จูดไปสองกองเลยจ้ะกองนั้นก็ลุกวาบๆอยู่พี่น้อง สะอาดเลยใครแน่วังนั้นขาวขยะอยู่ คันว่าเฮาบ่ล้างบ่เอออันบ่เก็บบ่โคนให้เฮาอยู่ข้างเฮือนเขาเขาเขาก็สิว่าเฮาถิ่มมาจ้ะพี่น้องแม่น้อยเลยมาอนามัยให้เพิ่น เอาคลิปนี้ก็
การที่ได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อวัดแม่น้อยเลยด้วยจ้า ฝากช่องพ่อวัด พี เค เอส กุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์จ้า
การนะเนาะนัดเนาะเก็บขี้เหงื่อแข่งกับเสียงเพลงเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิตั้งชื่อคลิปว่าเก็บขี้เหงื่อแข่งกับเสียงเพลงเด้อจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยจ้าบ๊ายบาย
แม่